นายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมกิจกรรมโครงการวันวิชาการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อ Learning Land อินทปัญญา School ณ โดมอาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนเทศบาลอินทปัญญา วัดใหญ่อินทาราม สำหรับกิจกรรมดังกล่าว จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการเผยแพร่งานวิชาการของนักเรียน และสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ของครู ในการเชื่อมโยงความรู้สู่การปฏิบัติ และเพื่อเป็นการเสริมสร้างศักยภาพของผู้เรียน ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และการจัดการศึกษาปฐมวัย ผ่านกิจกรรม อาทิ ระดับปฐมวัย ฐานฉีก ตัด ประ ปั้นดินน้ำมัน วาดภาพระบายสี ลงละครเล่านิทาน กลุ่มสาระเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เป็นต้น